สวัสดี ฉันชื่อ บ้านครูมาคอล นางสาวสุริตยามองผ่าน ใช่ ฉันชื่อมาคอล มารู้จักตัวฉันที่ดีกว่านี้เถอะ ตอนครูอายุห้าขวบ อุ้ยข้อนี้อะไรเนี่ยอุ้ยครูขาช้าๆหน่อยได้ไหมคะ
เอาละค่ะนักเรียนห้าบวกห้าได้สิบนะคะนักเรียนตอบไม่ทันนะคะ
เอ๊ะ
ส่วนเดี๋ยวครูจะให้โจทย์มานะคะสิบคูณห้านะคะ
นี่เธอ สร้อยคอเธอสวยจัง
นักเรียนได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนอยากคุยกันนะคะ
ซื้อจากไหนหรอ นี่เธอเห็นได้ยังไง
อ่ะมาค่ะ
ฉันแอบไม่อยู่นะคะ
ตอนแรกนักเรียนเอ้ยครูปวดฉี่ครูขอไปฉี่ก่อนนะ ไปก่อนละ
นี่ ฉันซื้อมาจากบิ๊กซี
เออนักเรียนเฝ้าห้องด้วยนะ
ราคาสองร้อยห้าสิบบาท แม่กับพ่อฉันซื้อให้ เห็นไหม ฉันยังไม่ต้องเก็บตังค์ก็ได้สร้อยคอสวยๆแล้ว ฉันล่ะ ฉันอยากได้จังเลย อืม ทำไงดีนะ อ๋อ รู้แล้ว เฮ้ยแพ็คยี่สิบแล้ว โอ้ ตรงนี้ในกระปุกด้านซ้ายก็จะเอาไปจ่ายค่าเทอม ส่วนตรงนี้ก็จะเอาเก็บตังค์ไปซื้อสร้อยคอแล้วกัน ฝั่งนี้ค่าเที่ยวก็ค่า ทัศนศึกษา อืม คิดอะไรได้ไงจ่ายได้แล้ว เอาไว้ให้พ่อกับแม่ดีกว่า อืม อ้าว ถึงเวลากลับบ้านแล้ว กลับบ้านดีกว่า นี่เธอ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ
ค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย พรุ่งนี้ฉันจะไปเชียงใหม
ไปแล้วบ๊ายบาย
่
ถึงบ้านแล้ว เย้ พ่อกับแม่คะเนี่ยค่ะข้าวเลยสิ แม่เอาไปเลยไปเลย เออลูก นี่แหละลูกของลูก โอเค หนูจะต้องเก็บเงินหลังจากนี้ไป เข้าใจไหม มาตามแม่มาดิแม่จะพาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นะถือถือโทรศัพท์แป๊บนึงนะแม่
หาวิธี
แปดร้อยสี่สิบเก้า
เมื่อครูอายุยี่สิบ ฉันเป็นคนจน ฉันโตมาในครอบครัวกองขยะ ตรงนี้เลย วันนั้นฉันก็จะขายของ ขายของช่วยแม่ ก็จะเอาใบที่เอาไปให้บอส เอาไปให้ผู้จัดการ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ ก็ต้องไปทำงานนั่นแหละ